Blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun ทรงปืนกลมือกระบอกนี้พี่ชายอยู่จังหวัดสุรินทร์เป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Eco Genet A นะครับ นี่นะ สวยครับตัวนี้ ศูนย์หน้าศูนย์หลังถอดถอดขยับเปลี่ยนได้นะครับ ถอดออกติด dot ได้นะครับ grip มือถอดออกได้นะครับ พับได้กางได้นะครับ นี่ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวพี่ชายสั่งกระสุนแรงพิเศษ หกร้อย บาร์เพิ่มนะครับสองกล่อง นี่กล่องละพันสามร้อยห้าสิบนะฮะสั่งซื้อก็ต้องยิงทดสอบทุกกระบอกนะครับปึ๊บเดี๋ยวเวลากางมาท้ายเราก็กดให้มันเข้าล็อกนี่ฮะโอเค ร้านยิงทดสอบด้วยกระสุนแรงสูงด้วยนะนี่นะครับกระสุนปลอกเงินโอกุสารระบบคันบังคับอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบ S ก็คือ safe ครับผม บิดลงมาตรง F F นี่นะฮะคือกึ่งอัตโนมัติ เดี๋ยวผมยิงให้ดู นี่นะครับ ถ้าบิดลงมาตรงล่างสุดตรง A นี่นะครับ ตรง A กดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ เสียงดังแน่นมากนะครับฟังในห้องเก็บเสียงอาจจะเหมือนไม่ดัง แต่ยิงจริง ๆ ดังดังมากๆครับ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับกระบอกนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ มีให้สองแม็กแม็กยาว ยี่สิบห้า นัดกับแม็กสั้นนะครับ นี่เนาะเป็นแบบนี้เลย โอเคครับ